ชม ช๊อป ชิลกับใบหยกแกลเลอรี่ ใครที่ชอบช้อปปิ้งเป็นชีวิตจิตใจแล้วล่ะก็ วันนี้ thaithai News จะพาไปบุกแหล่งช้อปปิ้งใหม่ใจกลางกรุงกันค่ะ ขอบอกได้คำเดียวค่ะว่า เลิศ แหล่งช้อปปิ้งที่พูดถึงนั่นก็คือใบหยกแกลเลอรี่ หรือ B แกลเลอรี่ โดยกลุ่มผู้บริหารใบหยกกรุ๊ปที่ใช้พื้นที่ 2 ไร่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับอาคารใบหยก 1 และใบหยก 2 เป็นศูนย์รวมแฟชั่นใหม่ล่าสุดกลางประตูน้ำ โดยแทบทุกร้านค้าจะจำหน่ายสินค้าแฟชั่นทุกรูปแบบสำหรับทุกเพศทุกวัยและทุกวาระโอกาส ทั้งที่ผลิตในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศ ร้านแรกที่จะพาไปชมช็อปชิลกันนั้น มีชื่อร้านว่า Swag รับรองค่ะว่าต้องถูกใจกับคนชอบเข็มขัดและเครื่องประดับดีไซน์เก๋ไก๋ทั้งสีสันที่หลากหลายและสไตล์ที่สามารถ match ได้กับทุกชุดโปรดของคุณค่ะ
ชื่อร้านนี้เป็นที่มา มันชื่อร้าน Swag มันเป็นที่มาของคำศัพท์แสลง ซึ่งความหมายมันไม่มีในภาษาอังกฤษแต่ว่า เขาแปลออกมาว่าความสำเร็จ เข็มขัดที่นี่หรือกระเป๋าที่นี่จะเป็นกระเป๋าแฟชั่น ไม่มีการตกยุคตกเทรนด์ใดๆทั้งสิ้น ใส่แล้วจะใส่ได้ตลอด ตั้งอยู่ B Gallery นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าใบหยก 3 ในตลาดประตูน้ำนี่แหละครับ
ใครที่ชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็ต้องไปลองเลือกซื้อหากันดูนะคะ แต่กระซิบค่ะว่าของทุกชิ้นเจ้าของร้านเขาพิถีพิถันจริงๆค่ะ ร้านต่อมามีชื่อเก๋ๆว่าอันดามัน หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบสไตล์หวานๆดูเป็นผู้หญิงแล้วแล้วก็ต้องไม่พลาดร้านนี้เลยค่ะ เพราะนอกจากจะมีเสื้อผ้าให้สาวๆได้เลือกกันเพลินๆแล้ว ยังมีมุมกาแฟหอมกลุ่นให้ได้ชิมกันอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ร้านอันดามันนะคะ ก็มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็กาแฟค่ะ ให้ได้เลือกช็อปแล้วก็เลือกดื่มกัน อยากให้ลองทานกาแฟดูค่ะ เพราะว่ากาแฟที่นี่ไม่แพงแล้วก็ใช้กาแฟที่ค่อนข้างที่จะดีเลยเป็นอาราบิก้า100%ค่ะ ถ้ามาเนี่ยนะคะก็มาได้เลยที่ตึกบีแกลเลอรี่ค่ะ ตึกใหม่ของเราประโยค3นะคะพอมาปุ๊บอยู่เยื้องๆเลยอยู่ทางด้าน ซ้ายมือของตึกแวะมาช็อปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมลองแวะมาชิมกาแฟที่ร้านเราด้วยค่ะเป็นชื่อร้านมิวสิกค่ะ
ร้านนี้นอกจากจะการันตีในเรื่องสไตล์ของเสื้อผ้าที่ไม่ซ้ำแบบใครแล้ว ยังการันตีเรื่องกาแฟที่อร่อยจนต้องบอกต่อเลยค่ะ ยังไม่พอค่ะสำหรับขาช็อปทั้งหลาย มาต่อกันที่ร้าน Space 9 เอาใจคนรักเสื้อผ้าแนวยีนๆกันค่ะ ภายในร้านก็ตกแต่งแบบเรียบๆแต่มีสไตล์ถูกอกถูกใจกับนักช็อปทั้งไทยและเทศอย่างแน่นอนเลยค่ะ มาต่อกันอีกร้านค่ะอยู่บริเวณชั้น 2 ของ B Gallery กับร้าน Custom Berry ร้านเสื้อผ้าสไตล์ลายสก๊อตรับรองค่ะว่าร้านนี้ถูกใจหนุ่มๆแน่นอน ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่ายังมีอีกกว่า 300 ร้านค้าที่รอให้คุณผู้ชมไปช็อปกันค่ะ วันนี้ก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยกันไปก่อน และที่นี่จะเป็นแหล่งศูนย์รวมแฟชั่นแห่งใหม่ใจกลางประตูน้ำที่รอให้ขาช็อปอย่างเราๆทั้งหลายไปเลือกซื้อกันค่ะกับ B Gallery เรียลิตี้ดาราหาดูง่ายในอินสตาแกรม จะว่าไปแล้วนะคะ ช่วงนี้คงจะไม่มีอะไรแรงไปกว่าโลกโซเชียลค่ะ แถมความแรงสุดๆที่เหล่าดาราซุปตาร์ชอบเล่น ก็คงจะหนีไม่พ้นอินสตาแกรมดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ที่บรรดาแฟนๆ จะได้เห็นชีวิตประจำวันของเหล่าดาราที่ชื่นชอบว่าทำอะไรกันบ้าง ฉะนั้นการดูอินสตาแกรมของดาราก็เปรียบเสมือนเรียลิตี้โชว์ที่บุคคลทั่วไปสามารถที่จะติดตามชม เริ่มด้วยนางเอกซุปตาร์อย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อค่ะ ที่ตอนนี้ยอด follow ในอินสตาแกรมเลยทะลุล้านไปเรียบร้อยแล้วอะไม่ว่าสาวอ้ำจะโพสต์รูปอะไร เป็นต้องมีคนมากดไลค์ตรึม เพราะชีวิตประจำวันของอ้ำก็เหมือนบุคคลทั่วไปแหละค่ะ แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าเธอสวยเซ็กซี่ เรียกว่าโพสต์ภาพกินนอนเที่ยวเล่นยิ่งสวยเลยจ้า มาต่อกันที่นางเอกอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มีแฟนๆมากดไลค์มากมาย เพราะสาวชมพู่ก็มีแฟนๆตาม follow ทะลุล้านไปแล้วเช่นกันค่ะ แถมรูปที่เธอโพสต์ในอินสตาแกรมขอบอกเลยค่ะว่าจัดเต็มจัดหนัก โดยเฉพาะภาพแฟชั่นการแต่งตัวของเธอ เรียกว่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นตัวจริงเสียงจริง นอกจากนั้นยังมีภาพการออกกำลังกายของเธอเพียบ ไม่ว่าจะเป็นโยคะ ต่อยมวย โอ้โห เน้นแนวดูแลสุขภาพนะเนี่ย แม้จะไม่ได้เล่นอินสตาแกรมแต่แฟนคลับณเดชน์คุกิมิยะ ก็ได้เห็นอิริยาบถของพระเอกสุดฮอตตลอดในอินสตาแกรมเพราะว่ามีแม่แก้วสุดารัตน์เนี่ยแหละค่ะ ที่โพสต์ภาพลูกชายให้ดูตลอดตลอด ให้แฟนได้กรี๊ดกันทั่วหน้า ว้าว งานนี้แม่แก้วเลยจัดหนักให้แฟนคลับ ได้เห็นภาพณเดชน์ตลอด ไม่ว่าจะเป็นภาพออกกำลังกาย ขับรถ ภาพโชว์ซิกแพคไอ้ยะเห็นแล้วฟินเลย มากันที่ฟากนางเอกสาวอย่างพลอยเชอร์มากันบ้างค่ะ รายนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเพิ่งขอบคุณยอด follow ครบล้านไปหมาดๆแหมถ้าใครได้ติดตามเธอในอินสตาแกรมแล้วก็จะรู้ว่าชีวิตของสาวพลอยเน้นเรื่องความสวยความงามเป็นพิเศษ เพราะเธอก็มักจะโพสต์ภาพแฟชั่นการแต่งตัวให้ดูตลอด แต่ในยามเจ็บป่วยก็โพสต์ภาพโดนเข็มฉีดยาก็มีจ้า